สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ Moretz นะครับผมว่ามันดียังไงนะครับ Moretz ตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยความดีของมันก็คือสเปรย์เย็นนั่นเองนะเวลาจะฉีดนะครับบอกเลยว่าฟินนะครับผมเย็นมากนะครับอยู่ได้นานด้วยนะตัวนี้นะและที่สำคัญนะครับ Moretz ตัวนี้นะครับสามารถลดกลิ่นกายได้นะครับเป็นสเปรย์เย็นพิเศษเย็นไม่พอลดกลิ่นกายด้วยนะครับเหมาะกับการไปวิ่งนะครับที่ไปวิ่งฟิตเนสไปออกกำลังกายหลังออกเสร็จนะครับบอกเลยสดชื่นมากนะครับตัวนี้นะครับ Moretz นะครับอ่านะครับตอนนี้นะ อ่าเนี่ยให้ดูน้องนะครับว่าหัวเป็นยังไงนะครับนี่นะครับหัวของน้องเขาเป็นอย่างนี้นะครับ แบบกดง่ายเลยนะครับ แบบนี้เลยก่อนใช้นะครับ เราต้องเขย่าก่อน นะครับเขย่าก่อนนะครับ พอเราเขย่าเสร็จแล้วเราก็ฉีด อ่านะครับ และข้อดีของน้องอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ ไม่ทิ้งคราบขาวนะครับ ไม่เลอะเนอะหนานะครับ ฉีดเสื้อได้นะครับ นี่ผมฉีดเสื้อให้ดู นี่ครับผมฉีดเสื้อเลยนะครับ ดูนะครับว่ามีคราบขาวไหม ไม่มีเห็นไหมครับ บอกแล้วนะครับ ว่าตัวนี้นะครับ เย็นไม่พอไม่มีคราบขาวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มเริ่มเย็นแล้วนะครับ <laughs> เริ่มเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ามันอย่างนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ สดชื่นนะครับ ฉีดตัวอย่างนี้ปื๊ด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 ได้เลยนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ Moretz ตอนนี้นะครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะครับ บอกเลยนะครับ คุ้มมากนะครับ เพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ไปซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะครับ และก็ ไลน์ นะครับ แล้วก็ Facebook ได้เลยครับ บ๊ายบาย